กู้บริษัท เมเจอร์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 2 ปี 6 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 6.95% เป็นหนึ่งในหุ้นกู้นะครับของบริษัทที่ประกอบธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อขายนะครับโดยเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของหุ้นกู้กันเลยดีกว่าครับบริษัท เมเจอร์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชนหรือ MJD นะครับยื่นแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันนะครับอายุ 2 ปี 6 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 6.95% ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ เปิดให้จองซื้อในช่วงระหว่างวันที่ 8 พฤศจิกายนถึง 10 พฤศจิกายน 2565 นั่นเองนะครับแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท เมเจอร์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชนนะครับบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับหุ้นกู้ของบริษัท เมเจอร์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชนครั้งที่ 2/2565 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 นะครับออกหุ้นกู้อายุ 2 ปี 6 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 6.95% ร้อยละ 6.95 ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้จำนวนการเสนอขายหุ้นกู้นะครับไม่เกิน 1,200,000 หน่วย คิดเป็นมูลค่าเสนอขายไม่เกิน 1,200 ล้านบาทและมีหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายไม่เกิน 200,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายไม่เกิน 200 ล้านบาทนะครับ จำนวนเสนอขายหุ้นกู้รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 1,400,000 หน่วย มูลค่าเสนอขายหุ้นกู้รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 1,400 ล้านบาทนะครับมูลค่าหุ้นกู้ที่ตราไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหุ้นกู้หน่วยละ 1,000 บาท เสนอขายภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัท เมเจอร์ ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชนปี 2563 วงเงินรวมทั้งสิ้นไม่เกิน 10,000 ล้านบาทนะครับณขนาดใดขนาดหนึ่งซึ่งรวมถึงการเพิ่มวงเงินการเสนอขาย นะครับที่ได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะโครงการมีอายุ 2 ปีตามที่ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 เสนอขายกับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ ข้อจำกัดการเสนอขายและการโอนหุ้นกู้นะครับ เสนอขายหุ้นกู้ภายใต้โครงการเฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น และการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้ และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับจดทะเบียนการโอนหุ้นกู้ไม่ว่าทอดใด ๆ ให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบัน และหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ เว้นแต่เป็นการโอนทางมรดก อันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้นะครับ BB แนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 ผู้ออกหุ้นกู้จะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัด มหาชน บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB ประเทศไทยจำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ บริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้วันที่ 8-10 พฤศจิกายน 2565 ในเวลาทำการของผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นั่นเองนะครับคำเตือนนะครับ ก่อนการตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดนะครับของผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีนะครับ การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้ไม่ได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือคณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือไม่ได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนแต่อย่างใดนะครับ ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน ถือเป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทนะครับ
ดูแลน้อง และตั้งใจเรียนหนังสือ และควรเชื่อฟังคำสั่ง